สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมหรือลัคนากุมก็ดูได้นะคะอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนกันยายน 2564 นะคะ ขอดูไพ่นำดวงไพ่องค์พระพิฆเนศนะคะท่านจะได้หมายเลขอะไรปางอะไรนะคะ ชาวราศีกุม ท่านได้ไพ่ หมายเลข 6 นะคะ ปางเกิด2ครั้งนะคะ พลังลึกลับปาฏิหาริย์ เริ่มต้นชีวิตและกิจการใหม่ๆนะแสดงว่า เดือนนี้นะชาวกุมจะมีการเริ่มต้นงานใหม่หรือธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นนะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะท่านได้ไพ่หมายเลข 6 หมายเลขถัดไปท่านได้ไพ่22เนาะ22ปางงาเดียวค่ะปางงาเดียวจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขจัดปัญหาอุปสรรคและก็ได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะนั่นเองนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ พื้นดวงของ ชาวราศีกุมเดือนกันยายนกันนะคะว่าเรื่องราวชีวิตท่านจะเป็นยังไงเจออะไรบ้าง ท่านได้ไพ่8ดาบ ได้ไพ่9ถ้วย8ดาบนี้อาจจะแปลในแง่ของ เหมือนกับ ถ้าใครถูกกักตัวเพราะเรื่องของโควิดเดี๋ยวก็หายค่ะเพราะว่ามีไพ่9ถ้วยกับ7ถ้วย เป็นกิจกรรมนอกบ้านละไม่โดนขังอยู่ในห้องเนาะ ถูกกักตัวอยู่ในห้องอย่างเงี้ยบางท่านนะไม่ได้ทุกคนนะหรืออาจจะแปลว่าถ้าใครเจอปัญหาอะไรอยู่ที่มันรุมเร้าอ่ะเห็นไหมคะนอนอยู่แล้วมีดาบ ล้อมกรอบอยู่เนี่ยแต่ท่านก็ยังมีคนดูแลอยู่เนาะเหมือน หนูน้อยคนนี้ไม่สบายเป็นไข้ถูกคุณแม่ดูแลอยู่เนี่ยนะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรอยู่ท่านก็ไม่ได้ถูกทอดทิ้งให้เดียวดายนะ นะคะท่านมีสังคมมีเพื่อนมีใครที่จะเข้ามาช่วยเหลือท่านอยู่แล้วเนี่ยตำแหน่งผู้ช่วยเหลือเห็นไหมคะมีคนช่วยแบกกระชอมแตงโม กำลังขึ้นไปที่บ้านอยู่บนเนินเขาอ่ะ แต่เหนื่อยหน่อยแต่ก็สำเร็จนะคะพื้นฐานก็จะเป็นไพ่ราชาดาบ เป็นไพ่แห่งการแบบ การแก้ไขปัญหาได้นะคะไพ่เก้าไม้เท้าเป็นรูปคนกำลัง ทำเขาเรียกว่าหุ่นไล่กาไล่อีกาไล่อีกาที่มันกำลังมาทำลายพืชพันธุ์ต้นไม้เนี่ย ผลผลิตทางเกษตรอย่างเงี้ยนะมันก็แปลถึงชาวกุมมารู้จักแก้ปัญหานั่นแหละ นะคะการขยับขยายการมองการไกลนะคะส่องกล้องทางไกลหรือกำลังแอบส่องคนรักอยู่หรือเปล่าไม่รู้เนาะ ไพ่ราชินีพระจันทร์ไพ่สี่ดาบ ไพ่หนึ่งถ้วยโอเคค่ะ ไพ่นะคะอาจารย์ก็พูดเรื่องงานก่อนก็แล้วกันการงานเนี่ยนะคะถ้าเจอปัญหาอยู่เนาะมันอาจจะนิ่งนะไพ่แปดดาบอ่ะมันอาจจะงานนิ่งตอนนี้งานไม่ค่อยจะมีอะไรเข้ามามันรู้สึกแบบเครียดนะคะก้าวไม้เท้าจะต้องแก้ปัญหานั่นแหละที่อาจารย์บอกในที่สุดแล้วอ่ะ ไพ่10ไม้เท้าการแบกรับหรือความผูกพันกับงานท่านมีอยู่นะคะมี9ถ้วยมีราชินีพระจันทร์อยู่นะเปิดหน้าหนังสือครึ่งหน้า เรื่องราวต่างๆมันก็จะถูกเปิดออกหรือดีขึ้นนะคะที่มันนิ่งมานาน นะเรื่องงานเนี่ย บางคนอาจจะแบบ ถูกพักงานหรือ หยุด ถูกพักงานหรือหยุดชั่วคราวเนี่ยจะต้องมาเริ่มอีกครั้งก็คือ1ถ้วย7ถ้วยนะคะความสำเร็จนะจะถูกเรียกตัวกลับมาทำงานหรือบริษัทอยู่ๆปิดกิจการไปหรือ บอกพนักงานว่าหยุดชะงักหยุดพักชั่วคราวก็จะมีการเซตระบบใหม่ทำงานกันใหม่นะคะไพ่1ถ้วยเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือท่านมีธุรกิจส่วนตัวมันก็มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นมาใหม่ นะคะ เป็นไพ่ เด็กน้อยผู้หญิงมีความสุขอ่ะเล่นว่าวเนี่ยเห็นไหมคะว่าวผีเสื้อ ก็มีความสุขความฝันเป็นจริงก็ได้ในสิ่งที่ท่านทุ่มเทไปท่านอาจจะเหมือนกับอ่อนล้าหมดพลังว่าเฮ้ยมันทำไมไปต่อไม่ได้มัน ติดอยู่เงี้ยนะคะแต่แล้วท้องฟ้าเปิดแล้วค่ะ จะมีอะไรดีๆขึ้นในเดือนนี้ล่ะค่ะในเรื่องงานนะ ใครว่างงานก็จะได้งานทำใครที่งานหยุดชะงักมีปัญหาอยู่ก็จะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แปลประมาณนั้นเลยนะเพราะพื้นฐานก็ดีนะมีไพ่ราชาดาบ มันแปลว่าชาวกุมอ่ะ นะไพ่พลังงานธาตุลมของท่านอ่ะแปลว่าท่านอ่ะ ยังมีความเชื่อมั่นตัวเอง ยังคิดเสมอว่าตัวเองจัดการปัญหาได้นั่นแหละเป็นความคิดที่ถูกต้องแล้วล่ะค่ะท่านแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนไพ่บอกอย่างนั้นดวงท่านจะเปิด ถ้ามันถูกปิดมันก็จะเปิดแล้วนะคะ โอกาสจะเข้ามาแล้วนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องของเงินเนี่ยนะคะในไพ่เนี่ย อาจารย์บอกแล้วว่าบางครั้งอย่าไปตีว่าไม่มีเงินนะให้ดูที่ไพ่ถ้วย นะคะ9ถ้วยเนี่ยมันคือความอุดมสมบูรณ์นะเห็นไหมเฉลิมฉลองกำลังจัด ปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆเนี่ยนะคะเข้ามาขยายแล้วก็ตำแหน่งการเงินก็ยังเป็น7ถ้วยอยู่คือความมีอยู่มีกินเพราะฉะนั้นการเงินในเดือนนี้จะต้องมีการหารายได้ได้เยอะขึ้นหลายช่องทางอาจจะไม่ว่าจะขายของกิน ขายของออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ละมันจะต้องเกิดรายได้ขึ้นมา เงินหมุนเวียนมากขึ้นละนะคะ แต่ก็ยังจะต้องเซฟค่าใช้จ่ายอยู่นะเพราะอาจารย์มองว่า เหมือนไพ่ก็ยังเหมือนท่านยังมีภาระค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ควรที่จะซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆในเดือนนี้ นะคะต้องบริหารจัดการให้ดีก่อนก็แล้วกันในเรื่องของการเงินนะคะส่วนในเรื่องของความรัก นะคะ ถ้า ท่านเข้ามาทีหลังเพราะบางท่านเป็นอย่างนั้นจริงๆเห็นไหมราชินีพระจันทร์กับไพ่ผู้หญิงคนนี้ ท่านจะไม่ได้ถูกเปิดตัวนะ ท่านจะเป็น เงาอ่ะ เป็นเงาเป็นได้แค่เงาอ่ะอาจารย์มองงั้นเลย คนที่เป็นตัวจริงก็ยังเป็นตัวจริง10ไม้กับ8ดาบ ท่านเข้าไปแทนที่ไม่ได้หรอก ยกเว้นท่านรู้ทั้งรู้แต่เพราะรัก หักห้ามใจไม่ได้ก็ ชดใช้กรรมกันไปมันเป็นเหมือนชะตากรรมเหมือนกันนะเรื่องของความรักบางครั้งไม่ได้อยาก จะพูดยังไงอ่ะบางท่านอ่ะไม่ได้อยากจะอยู่ในสถานะแบบนี้อาจารย์รู้นะ แต่มันเป็นเพราะลิขิตกรรมมา ก็เหมือนกับชดใช้กันไปหมดวาระกรรมเมื่อไหร่ ทุกอย่างจะคลี่คลายท่านจะเจอคนใหม่ที่ดีเข้ามาไพ่พลังงาน1ถ้วยกับ7ถ้วยค่ะ แต่ถ้าท่านฝืนดวงได้ ในเมื่อรู้ทั้งรู้ ฝืนดวงได้ก็จงฝืนแล้วชีวิตท่านจะดีขึ้น ใครที่อยู่ในภาวะแบบนี้ในภาวะความรักที่ไม่ชัดเจนรู้อยู่เต็มอกแต่ใจมันรักเนี่ย ก็แก้ไขไปนะ แต่ถ้าใครที่รู้ว่า คนรัก ตัวเองนอกใจก็ให้ใจเย็นๆก็ให้คิดว่าเป็นชะตากรรมนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็กลับมาหาท่านเอง ความผูกพันเนี่ยสองใบเนี่ยดูจากหน้าไพ่ นะคะถึงแม้จะเป็นเรื่องของภายนอกสิ่งเร้าภายนอกเข้ามากระทบกระทั่งความสัมพันธ์ของท่านอยู่ แต่ถ้าท่านใช้ความนิ่ง ให้เป็นประโยชน์ความมีสมาธิ ไพ่พลังงานราชาดาบนะคะ มองแต่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้สอดส่องได้มองได้แต่ก็อย่าไปเอามาเก็บเป็นทุกข์ใจอ่ะ ทุกอย่างจะคลี่คลายอาจารย์แปลอย่างนี้นะคะในเรื่องของความรักส่วนในเรื่องของสุขภาพสำหรับ ชาวราศีกุมให้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเรื่องของโควิดต้องระวังให้มากๆ อันเนี้ยก็ต้องเตือนเนาะเพราะพลังงานไพ่มันขึ้นคนเป็นไข้เลยอะนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบวิย่ำแย่แบบ สูญเสียอะไรนะ เพราะว่าไพ่ขยายยังเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แต่แค่ save ตัวเองบ้างก็ดีนะ เนี่ยส่วนเรื่องของพลังงานบุญนะคะไพ่ให้ สวดมนต์ค่ะ นั่งสมาธิสวดมนต์ไพ่แม่ชีนะคะไพ่ The High Priestess นั่นแหละค่ะ จะเปิดดวงท่านได้แล้วดวงท่านจะดีขึ้น ขอไพ่สรุปค่ะ แปดดาบขึ้นมาได้ยังไงอะเบิ้ลเลยเหรอ อัศวินเหรียญโอเคนะ มีไพ่ขยายดีแล้วนะ เห็นไพ่เสียก็ต้อง ดูว่าไพ่ขยายดีหรือเปล่าโอเคแล้วนะคะ ชาวราศีกุมถึงแม้ว่าท่านจะมี8ดาบชุดแรกกับ8ดาบชุดสรุป มันก็แปลว่าปัญหามันมีอยู่จริง ใครมีเรื่องของคดีความฟ้องร้องถูกใส่ร้ายป้ายสี อาจารย์มองเลย นะคนเรา นะคะ ธรรมะ ย่อมชนะอธรรมทำดีได้ดีนั่นแหละค่ะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะคลี่คลายนะคะถ้าเป็นเรื่องนี้แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องอื่น มีคนอิจฉาตาร้อนมีคนไม่หวังดีเขาแพ้ภัยตัวเองค่ะเห็นไหมท่านประสบความสำเร็จเดี๋ยวเขาก็ เป็นปัญหาของเขาเองมันจะเป็นมุมสะท้อนกลับ นะคะ เขาสะท้อนไปหาตัวเขาทั้งหมดนะคะตัวชาวราศีกุมก็จะมีความสุขแฮปปี้หลั่นละอยู่กับครอบครัว อยู่กับ สังคมของตัวเองต่อไปได้นะคะถ้าเป็นเรื่องงานมีปัญหาอะไรจะถูกคลี่คลายนะคะ ไพ่อัศวินเหรียญนะคะเกิดความสำเร็จเกิดความสุข family ครอบครัวเกิด พลังงานผู้หลักผู้ใหญ่รักและเมตตาค่ะ ท่านก็ยังทำงานอยู่ได้นะคะงานการจะดีขึ้นยังให้การสนับสนุนอยู่นะคะ ความรักครอบครัวก็ถือว่าจะยังมั่นคงต่อกันค่ะยังอยู่ด้วยกันไม่ไปไหน รักนี้ยังอยู่กับท่านอย่างแน่นอนนะใครที่คบหากันมานานก็ถือว่าเป็นคู่บุญกันอยู่นะคะไพ่พลังงาน10ถ้วยขึ้นมา ความรักก็ถือว่ามั่นคงการเงินก็ถือว่าดีขึ้นนะคะพลังงานถือว่า โอเคปิดสรุปด้วยดีนะคะนั่งบัลลังก์นะไพ่นั่งบัลลังก์คือท่านยังมั่นคงยังมีพลังงานที่เขาเรียกว่า คนเชื่อถือศรัทธาท่าน นะคุณงามความดีของท่าน คนเรา พลังงานความดีนี่แหละที่จะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จได้นะอาจารย์มองนะ นะคะเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดีถูกต้องที่สุดนะคะขอให้มีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ